สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศสายๆเนี่ยจักหน่อยเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะขึ้นเก็บมะเขือเซอรี่เด้จ้า เพราะว่ามีนัดกันกับแม่ว่ามื้อนี้จะพากันขึ้นเก็บมะเขือน้อยมะเขือเซอรี่ส่งขายอีกแล้วเด้อจ้า แม่ก็มีลูกค้าของเพิ่นหั่นล่ะ ก่อนขึ้นไปเก็บมะเขือเซอรี่สาวตาดำก็ต้องหากับข้าวกับน้ำก่อนจ้า มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะเก็บมะเขือไปเนียนใส่กับเห็ดบดแล้วก็จะปิ้งปลาเข็ง เดี๋ยวสาวตาดำไปหาปิดเอามะเขือก่อนจ้า เบิ่งตอนนี้ก็หากะโฮดพักแล้วเด้อ เบิ่งผู้หมักบวบสาวตาดำกะต้นลุต้นเล่นขากปานหยังจ้า มีแต่หมากอ้วนๆใหญ่ๆผู้ทางหลังน่ะกะดกดกเด้อันนี้หมักบวบเครือเดียวแต่ว่าดกแท้ดกว่ามื้อนี้ล่ะตอนเที่ยงนี่ล่ะสาวตาดำจะปิดใส่แกงหน่อไม้จ้า ก่อนไปเก็บมะเขือสาวตาดำก็ขอแวะสวนมะเขือเซอรี่สาวตาดำก่อน เพราะว่าตอนนี้แดงเหืออยู่เด้อ อันนี้นะคือสาวตาดำแพงไว้กลับบ้านเด้อจ้า นี่บ่ได้ปิดขายเลยเด้อ เบิ่งผู้แล้วก็เอาไว้กลับบ้านแล้วก็เอาไว้เฮ็ดแนวพร้อม หืมแซ่บหลาย ปิดออกจากต้นนี่กินได้เลย อันนี้คือมะเขือเซอรี่พันธุ์อิหยังพันธุ์ช็อกโกแลตนี่ แซ่บหวาน อันนี้สาวตาดำกับบารนี่เป็นคนลงมือปลูกเองเบิงเต็มเหืออยู่ดกแท้ดกว่าสาวตาดำจะเก็บกลับบ้านรอบนี่ล่ะ อีกบ่ดนอีกสองสามมื้อก็สิได้กลับแล้วล่ะ กลับบ้านสาวตาดำกลับเฮือนพุ่นเด้อพ่อพ่อแม่แม่คนใดถ้าเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนสาวตาดำก็รอลุ้นได้เลยสาวตาดำก็ลุ้นคือกันว่าเมื่อรอบนี้สิเป็นจังใดเนาะเพราะว่าได้ยินแม่ว่าว่าเริ่มให้ข้าเจ้าเฮ็ดเฮือนแล้วล่ะจ้า แบบค่อยๆเฮ็ดไปทีละเล็กทีละหน่อยบ่ฮู้ว่าไปฮอดขั้นใดแล้วล่ะเฮ็ดเฮือนก็คือบ้าน บ้านของแม่สาวตาดำนั่นล่ะจ้ะถ้าลุ้นนำกัน เดี๋ยวไปปิดเอามะเขือก่อน อืมโอ้มะเขือสาวตาดำกับใบเริ่มสีเหลืองแล้วเด้อจ้า แต่ว่าเป็นหมากดกแท้ดกว่านี่นะพูนละมือกลับลาวสาวตาดำก็จะเก็บเมื่อให้แม่อยู่ลาวอยู่เด้อเพราะว่าแม่สาวตาดำก็มักกินเนียนมะเขือนี่สุดยอด เนียนใส่เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบด แล้วก็ใส่หัวหอยใส่ปูปลานาน้ำนี่แซ่บหลายเด้อมะเขือนี่ เอาไปหนึ่งกินกับป่นกับแจวก็แซ่บกินแบบบ่หนึ่งก็แซ่บ แต่ถ้าว่าเฮานึ่งกินมันก็จะนุ่มแขว นี่ เบิ่งงามงามออนซ้อนค่ะ อันนี้เห็นใบเพิ่นขี้ลายแบบนี้นะเพิ่นเป็นหมากดกคือหยังนี่เด้นี่ อันนี้เก็บเท่าใดรอบแล้วล่ะ พี่กกทางหลังสาวตาดำแห้งดก เป็นพันเป็นพื้นขึ้นหมากเพิ่นนะ เดี๋ยวเก็บเอาผักบัวก่อน เอาผักบัวใส่เนียนมะเขือก่อน ผักบัวสาวตาดำก็ลงหัวเรียบร้อย เดี๋ยวมือกลับลาวนี่แหละจะเด็ดใบสีเขียวเมื่อให้แม่คั่นสม แม่สาวตาดำคั่นสมผักบัวแซ่บเด้อ เพิ่นจะใส่กันกับกะหล่ำแล้วก็ใส่ตีนหมูหรือว่าตีนควาย นี่ พอละจ้ะ เดี๋ยวไปหาผักหอมป้อมผักเสริมก่อน มาแต่ลาวสิได้อันเก็บเมียนอยู่บ่น้อผักชีสาวตาดำนี่เบิ่งยังบ่แก่เถื่ออยู่ หอมหอมอันนี้สาวตาดำจงไว้เห็ดแนวเด้อจ้า อู้ มังหุงสาวตาดำสุกแล้ว ว้าว อันนี้คือมังหุงเตี้ยเด้อเบิ่งผู้ จนว่านอนเมบเอาผู้ละเวลาปิดเอานะป๊าดอันนี้สาวตาดำยังบ่ทันปิดไปตำกินจักเถื่อเด้อเพราะว่าสาวตาดำจงไว้กินยามเพิ่นสุกอย่างเดียวฟึบอุ๊ยตายอุ้ย นี่ ว้าวอ้าวมะเขือกะเหียเพราะมะเขือบัดทีนี้ กระถุงกับบ่มาใส่เนาะสาวตาดำก็ได้ มาลุงพุงพัวคัก ออนซ้อนเด้อจ้านี่อันนี้คือหมังหุงเตี้ย สุกอีกแล้ว ผักเสริมกูด นี่ กินกับข้าวปุ้นคือสิแซ่บเด้ เพราะว่าตอนเก็บนี่ก็หอมทวนๆนี่ อืม ไปใส่ เนียนมะเขือ ไปบัดนี้ บอกแล้วนี่เพิ่นกะดังไฟถ่าสาวตาดำอยู่พู้นละพู้ เฮ็ดพี่สังอยู่เนาะ
สบายดีตอนสายๆครับผม กำลังเช็คอยู่ว่าเอ่อมันมีคอมเมนต์อ่าเว็บเว็บหนึ่งที่มาคอมเมนต์ทุกคลิปเลย
จ้า
ช่วงนี้บอลนี่ก็ต้องได้จับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยดิ เพราะว่ามันจะมีเว็บหนึ่งมาโปรโมท บอลนี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เป็นห่วงเนาะ
จ้า
สำหรับมีเว็บที่มาคอมเมนต์นั่นแหละบอลนี่ก็ต้องเอ่อไล่บล็อก ทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า สิบคอมเมนต์
จ้า
บอลนี่ไปหาข้อมูลแล้วล่ะว่าช่วงนี้คนที่ทำ YouTube ทุกช่องเลย มีเว็บเว็บนี้แหละมาคอมเมนต์ทุกวัน
โอ
บอล้นี่ก็บล็อกทุกวันนะครับผมบอลนี่ก็ไม่ได้นิ่งเฉยดิบล็อกทุกวันแต่ก็มาทุกวัน
จ้า
วันละสิบกว่าคอมเมนต์
แม่น
แมนขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับผม ทางที่ดีก็คืออ่าอย่าไปกดไลค์อย่าไปตอบโต้เว็บเว็บนั้นนะครับผมมันจะมีผลกระทบต่อช่อง
จ้ะ
แมนช่องอาจจะโดนปิดกั้น
โอ
คือ้ไม่ต้องไปสนใจเด้อนะครับผมถ้าเขามาคอมเมนต์นะบอลนี่จะไล่บล็อกทีหลังเอง
จ้ะ
บอลนี่ดูโทรศัพท์ตลอดเลยช่วงนี้นะ ขาดโทรศัพท์บ่ได้เลย
<laughs>
<laughs> โอ้ ยากมาก ทีแรกก็ว่าจะปิดคอมเมนต์อยู่แบบกลัว เอฟ ซี แบบว่ามาคอมเมนต์ถามนู่นนี่นั่นเนาะ
จ้ะ
ก็เลยไม่ได้ปิดนะครับผมถ้าปิดก็คือ อ่าเวลาเราลงคลิปจะไม่สามารถ อ่าคอมเมนต์ได้
โอ
ถ้าปิด้ก็คือปิดไปเลยดิ
จ้ะ
ถ้าเปิดก็คือทุกคนสามารถมาคอมเมนต์ได้
จ้ะ
เว็บนั้นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้แต่ว่าจะไล่บล็อกทีหลัง แมนบล็อกทุกวันมาทุกวัน
จ้ะ
มันเป็นอาชีพของเขาเราต้องเข้าใจดิคือเขานะสร้าง สร้างช่องมาทุกวันเพื่อที่จะมาคอมเมนต์วันนี้กับบล็อกทุกวัน
โอ้
คือแต่ละวันอ่ะมันจะมาแบบไม่ซ้ำเลย
จ้ะ
มันจะเป็นตัว S ตัว Y ตัว P ตัว Z มาตลอด
อ๋อ
แมน ช่วงนี้เป็นห่วงอยู่นะครับผมเป็นห่วงตัวเองกลัวช่องโดนปิดกั้น มาเป็นทานแล้วครับ มาเลย ทำเมนูเช้ากันก่อนที่จะ ขึ้นไปต่อเติมบ้านสวน
ขึ้นไปเก็บมะเขือมื้อนี้นะ
บอ
จ้า
อ๋อ นั้นก็บ้านสวนน่าจะเป็นช่วงบ่าย
<laughs> จ้ะ
มาทำกับข้าวเลย เช้านี้ทำเมนูอะไรเอ่ย
สาวตาดำว่าจะเฮ็ดเมนูพิเศษให้บอลันดี้กินจ้า
อะไรเอ่ยพิเศษนะ
นี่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 สาวตาดำว่าจะเนียนมะเขือใส่เห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้าง
อ๋อ
เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่ครับผม
อู้
เพิ่มหนังเค็มได้บอ
หนังเค็มบ่มีเลยอยากอยากกินหนังเค็มต้องมากินอยู่ลาว
คือหายากเนาะหนังเค็มเนาะ
<laughs> หนังเค็มบ่มีเลยจ้า
เมื่อกี้ข้ามไปลาวโอ้หนังเค็มเยอะมากนะครับผม
จ้ะ
แต่ไม่สามารถที่จะซื้อข้ามประเทศได้
จ้ะ
เพราะว่าเป็นสินค้าที่หวงห้ามนะครับ ห้ามซื้อมาเด้อนะครับใครข้ามลาวนะซื้อหนังเค็มนะโดนตรวจนะครับผม
<laughs>
<laughs> เป็นสินค้าหวงห้าม
จ้ะ
ต้องไปกินที่ลาวอย่างเดียว โอ้จะปิ้งปลาเค็งเนาะ นี่ปลาหมอครับผม มีแต่ตัวผู้ด้วยนี่
แม่นบอก
แมน
โอ้บ่เป็นหยังดอก
ตัวผู้มันจะยาวๆนะครับถ้าตัวเมียมันจะอ้วนๆป้อมๆสั้นๆปลาเค็งตัวผู้โอ้
จ้ะ
สุกแล้วบ่ดิ
สุกเรียบร้อย
อืมสุกเรียบร้อยครับ
อันนี้เห็ดกระด้างซอยแล้วแล้วก็เอาลงมาต้มใส่กันกับมะเขือเลยเด้อจ้า ย่านว่าพ่อพ่อแม่แม่อยากได้สูตรซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างคือสาวตาดำนี่ เว้าซุปก็ได้เว้าเนียนก็ได้ เอามาต้มให้สุกซะก่อนจะเอาไปเนียนใส่กันรอบนี้สาวตาดำจะบ่ได้เนียนใส่กันกับไข่เด้อจะใส่เห็ดกระด้างอย่างเดียวกับมะเขือ เสียดายแต่บ่มีหัวหอยคันมีหัวหอยนะอู้ยแซ่บบ่ให้เว้าโลดล่ะ เวลาเอาคำเขาตุ้ยเข้าไปนี่ กินหยังน้อฝั่งเบื้องนั้นน้อ
ข้าวหลามครับผม
ป๊าด <laughs> ข้าวหลามผู้ใดเฮ็ดคือมาน้อยได้น้อยดีแท้ละจำนิ้วก้อยนี่
บังละสิบบาท เออ
<laughs> แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่เด้
อืมตุ้ยใส่ตุ้ยใส่แท้น้อ กินอยู่บ่สาวตาดำสิเฮ็ดให้กินนี่
หาไม้ยากมาก
แม่น
บ้านเราบ่ค่อยมีไม้ทำมะข้าวหลาม ต้องขับรถออกนอกอำเภอพุ่นละ
จ้ะ
แมน อืมพอดี ไก่สุกหรือยังหิวข้าวแล้วเด้อ
เรียบร้อยแล้วจ้าเฮ็ดกับมะเขือสุกเรียบร้อยเดี๋ยวสาวตาดำจะย่างปลาเข็งก่อน
มาเลยมาเลย วันนี้เก็บมะเขือเด้
จ้ะ
เดี๋ยวสายเด้อเดี๋ยวส่งไม่ทัน โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
บ่มันเด้บ่ละนี่
อันนี้ย่างปลาหมอครับ
จ้ะ
แต่บ่ค่อยมันเนาะ
แม่น
ถ้ามันต้องช่วงประมาณหลังเกี่ยวข้าว
อ๋อ
แมนอันนี้มันเดือนสองเดือนสามแล้ว ปลาจะไม่ค่อยมันสู้ตอนหลังเกี่ยวข้าวบ่ได้นะครับ
จ้ะ
เทียบคือเก่า ถั่วละเมินหรือยังถั่วนะ
บักถั่วแก่เบิดเรียบร้อย
โอ้ ถ้ามีตำถั่วนำนี่เข้ากันเทเลอร์นะครับย่างปลาเข็ง
โอ้
เป็นตาแซบหลายเด้อ
เรื่องอ้อยห้อยคักปานหยัง
โอ้
นี่
พอสายๆมาลมแรงมากๆนะครับ โอ้ ลมแรงสองวันแล้วนะครับ เมนูต่อไปซุปมะเขือ
จ้ะ
ใส่เห็ดบด
แม่น
โอ้ มามามา มาแซ่บๆเด้อ ซุปมะเขือก็ไม่มีอะไรมากครับผมข้าวคั่วแป้งนัว
จ้ะ
พริก
แม่น
แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึง คือกันเนาะกับซุปอ่าใส่ไข่
จ้ะ
คือกันเลย แต่วันนี้ใส่เห็ดบดนะครับ
อ่าผักลงไป มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
ทานข้าวสายด้วยกันครับผม โบเช้าแล้วล่ะ บ่หนาวบ่
บ่หนาวเด้สาวตาดำว่ะ
โอ้โห
เพราะว่า
ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้ว
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะร้อนร้อนนะครับ ร้อนสองวันแล้วก็กลับมาหนาวอีก
จ้ะ
อืมแปลกมาก
อื้อหือ
บริกินนานแล้วซุปมะเขือ
แซ่บเด้อเนียนมะเขือใส่เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบด บ้านสาวตาดำเอิ้นเห็ดกระด้างเด้บ่ล่ะนี่
เห็ดบด
อืม
อยู่บ้านนะ อืม บ่ใส่ไข่กับเสียบคือกัน
จ้ะ เสียดายแต่บ่มีหัวหอย
อันนี้ปิ้งปลาหมอ
อืม
ปลากับบ่ค่อยมันแล้วช่วงนี้ อืมเสียบอยู่เด้ปิ้งปลาหมอนะ
แซ่บบ่
แมน
โอ้บ่แม่นเป็นนำบ่ได้กินแต่โดนแล้วบ่ อื้อหือ
บ่ได้กินนานแล้วครับปิ้งปลาเข็ง
บ่ได้กินปิ้งปลาเข็งตั้งแต่โดนๆตั้งแต่ยามฝนตกพู้นล่ะสาวตาดำว่ะ
อืม บอลนี่ว่าจะไปเลาะดู ที่สูบปลา
อู้
ลุงบอลนี่สูบก่อนแล้ว วันก่อนได้ปลาปลาช่อนไปสิบกว่าตัวพุ่นละ
ว้าว
นะถูกพุ่น หมายที่เราเคยไปสูบปีที่แล้วนะ
จ้ะ
โดนเขาสูบก่อนเรียบร้อยโอ้เหลือกันปีนี้ บอลนี่ก็คิดว่าน้ำน่าจะแห้งเดือนหน้าที่ไหนได้น้ำแห้งเรียบร้อย
น้ำแห้งไวเด้อปีนี้นะเพราะว่าอากาศลม
อืม
ลมนี่ปกติสิมาบ่ฮอดเดือนเด้แต่ละปีนะแต่ว่ารอบนี้มาโดนอีหลี
ปีนี้หนาวแบบยาวนาน ปีที่แล้วหนาวสี่ห้าวันเนาะอาทิตย์หนึ่งเหมือนปีที่แล้ว
จ้ะ
ปีนี้เป็นเดือนนะครับอากาศหนาว อยู่ยากเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า บอลนี่เพิ่นก็ยังไปหานุ่งฝานุ่งแพนุ่งเครื่องนุ่งของอยู่เดี๋ยวสาวตาดำมาหาลูกๆเด็กๆน้อยๆนี่ก่อนเบิ่งผู้พากันไล่หลังอันแม่เฒ่าเซลๆแม่เฒ่าตุงตุยตุงตุยเลี้ยงหลานจ้าซุมื้อนี่นะเบิ่งแน่พุ่น ลูกๆหลานๆก็เต็มอยู่ เบิ่งอันนี้นะจักลอยมาแต่ทางใดอ้วน หึ กินนมแม่ตุยบ่ กินนมแม่ตุยบ่ ป้าดโต จักสาวตาดำสิเฮ็ดจังไดล่ะเพราะว่าลูกงอนแง่นนะปีนเข้ามาหาตุงตุยเด้อจ้าเพราะว่าสุเพิ่นพากันได้ลูกคนละเจ ตุงตุยแจนี่งอนแง่นแจนี่บัดพอลูกงอนแง่นใหญ่แล้วก็ปีนมาหาตุงตุยแล้วบัดทีนี้ผู้ พากันกินนมตุงตุยนำ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจังไดแล้วสาวตาดำนะ เพราะว่าง่อนแง่นเลี้ยงลูกบ่เป็นเลย หมาหากะสี่หาเดือนเพราะว่าออกลูกจ้าแล้วก็เลี้ยงลูกบ่เป็น แม่ตุงตุยเลี้ยงแทนพุ่น ไหวอยู่บ่ตุงตุยหื มีหยังล่ะลูกหืมีหยังล่ะ มีหยังล่ะ หื น้อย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  ถ้าให้ฮ้อนผู้หลักสาวตาดำจังสิอาบน้ำให้เบิ่ง อื้อหือ เป็นตาหักคือหยังนี่เด้อ ไปลาวนี่ล่ะสาวตาดำสิคิดฮอดเพิ่นปฏิโทจ้า กินหมาน้อยกินเป็นสีหอมหอมเด้อกินปากหมาน้อยนะ หึ หึ กินข้าวอยู่บ่ อันนี้สาวตาดำยำข้าวให้กินเรียบร้อยเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่ว่าสิไหวอยู่บ่เนาะสาวตาดำยำข้าวให้หมาน้อยกินน่ะคือบ่ต้มเอา ต้มเอาเพิ่นบ่ค่อยกินปานใดต้องยำให้เพิ่นเบิ่งผูกกระโตนะ อุ้ยลุยอยู่ <laughs> ไปนอนบ่หึไปนอนบ่ ไปนอนบ่ ลูกชายอีพ่ออันนี้ ป้าแม่ตุ้ยเลี้ยงลูกไหวอยู่บ่หึ แม่ตุ้ย ดูแลหลานแน่เด้อ เบิ่งนี่นางป้อมแป้มแห้งไวเบิ่งผู้ ผู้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 ขี้ดื้อพร้อมพูนพูนพูน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่กับแม่ตุ้ยอันนี้อยู่กับแม่เฒ่าตุงตุ้ยอะ แล้วหรือยัง
ไปพร้อมแล้วครับผม
โอ้ยก่อนสิได้ไปทางใดได้ก็มาหยอกลูกหยอกหลานก่อน
อันนี้บักลาเต้
ลาเต้บุญ
พูน เบาแต่งความแพงน้องเด้อ
<laughs>
มาดูน้องทุกวันเนาะแต่งเนาะ พาน้องไปเฝ้าเถียงเด้อ เถียงบ้านสวนเด้อ ได้ยินบ่พูน ความแพงกันเถอะเด้อนี่นะ <laughs> เอลาเต้นี่นะ อันนี้บักแตงอันนี้ฮะ แตงแตงแตงนี่ฮะ ไปพร้อมแล้วครับผมเก็บมะเขือเทศกันวันนี้
จ้ะ
หนาว พูดนะเดือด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 อยู่ หนาวป่ะน้อย หนาวเด้อ หนาวเด้อเนาะ ไป <laughs> อ้วนเถอะเนาะ
ไปไปขึ้นเก็บมะเขือไป สายๆมาผัดลมแห้งผัดแห้งเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดสวนมะเขือแล้วเด้อจ้าป๊าดเข้ามาสวนมะเขือมื้อนี้อยากบอกว่าออนซ้อนหลายเด้อเพราะว่ามะเขือใหญ่เฮาน่ะบ่ทันเก็บมีแต่จงไว้เก็บบาทเดียวเลยคือเก็บตอนที่เพิ่นสุกเบิดจ้าเพราะว่าช่วงนี้มะเขือใหญ่จะเก็บส่งโรงงานอย่างเดียวถ้าว่าเฮาเก็บส่งพ่อค้าคนกลางคือแต่เก่าน่ะบ่ได้ส่งแล้วเด้อเพราะว่ากิโลละสี่บาท ถืกโพดก็เลยว่าไว้ส่งโรงงานอย่างเดียวช่วงเพิ่นเป็นหมากซุกเอ็มเอ็มแห้งๆพุ่นละก็เลยคุยกันกับแม่ว่ามื้อนี้จะพากันเก็บมะเขือเซอรี่หน่วยน้อยเพราะว่าเขือเซอรี่ยังเป็นราคาอยู่เฮาส่งพุ่นละพูนลูกค้าแม่พุ่นละสาวตาดำก็บ่ฮู้ดอกว่าลูกค้าแม่อยู่ไสซิมก่อน อืม เปรี้ยว <laughs> ถึกหมากเหี่ยว อันนี้คือเพิ่นเริ่มอยากห่วงแล้วล่ะสาวตาดำอ่ะ อื้อหือ เป็นจังไดบ่ละนี่พอเก็บอยู่บ่
น่าจะได้อยู่ประมาณสิบกว่ากิโล
ว้าว
รอบก่อนนะเราเก็บสุกเกินไปมันเลยแตก
จ้ะ
ต้องเก็บประมาณสีเอ่อส้มๆนิดนึง
โอ้
นี่ มันสุกเกินไปมันก็จะหล่น
จ้ะ
จับปุ๊บหล่นปั๊บ เก็บไม่ทันครับ ออเดอร์มาช้าโพด
<laughs>
เก็บขายไม่ทัน เอาประมาณนี้
ว้าว
แดงเกินไปแต่ไม่ได้
จ้ะ
มันแตกนะครับ
พอดีสวย
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนๆหนาวๆ
แมน
มะเขือเทศก็เลยเอ่อมันจะแตก อ้าวมาลุย ได้สักสิบกิโลก็เอาวันนี้นะ
จ้ะ
เพราะว่ามะเขือเทศก็เริ่มหมดเรื่อยๆแล้วครับ ประมาณนี้
แม่ กินหรือยัง
เกลือ
กินหรือยังมะเขือนะ
จนอิ่มแล้ว
<laughs> มาเก็บมะเขือขายหักเที่ยวแต่มากินมะเขือได้บอลนี่แม่นะโอ้ย
กินจน
บ่แม่นสิแข่งกันกับนกแก้วบ่เนาะเห็นมะเขือสุกบ่ได้เก็บกินอย่างเดียวโอ้
ซีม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 ไปเรื่อยๆจนเจ็บท้องมันนะก็ได้
<laughs> กินมะเขือจนเจ็บท้อง
ของแซบของแซบ
เอาแท้เอาว่าเด้อแม่นะ ออนซอนเนาะแม่มีแต่หมากเบงๆเนาะ
อืมเดี๋ยว
มี มีแต่
ไม่เยอะ
สีสวยๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวน้อยนะถึงออก
เก็บแบบนี้ง่ายดิ
บ้านนี้บอกว่าอันนี้ออกไปจากมาเลย มาเดี๋ยวชุกแล้ว มาโอนให้มันดี
ลุยลุยลุยอย่าเพิ่งกินเก็บก่อนเก็บก่อน
แม่บอกให้สาวตาดำซีมได้บอกแล้วนี่
เก็บปุ๊บกินปั๊บนะครับ ได้อยู่แม่สิบห้ากิโลวันนี้ ได้อยู่บ่ ฝั่งนี้ก็เก็บไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่ามัน ตุ้ยแล้วนะครับผม นี่ เริ่มตายแล้วล่ะนะครับ ต้องเก็บลูกที่ สดสดสวยๆงามๆอ้าวอ้าวไอ้คอฟฟี่
จ้า ป้า
โอ้ยวิ่งตามตัวนี้
ลูกมาเห็ดหยังฮึ
มาคนเดียวบ่
ลูกมาคนเดียวหรือมากับน้อง
อ่าสองแต่งงแงงขึ้นมาแล้วกันล่ะเด้อ ช่วงนี้รถขนดินเยอะมากในถนนนะ
แม่นจ้า
สุกอยู่บ่ ก็ต้องเอาสุกปานใด แดงเกินไปก็ไม่เอานะครับมันจะแตก
จ้า
อืมประมาณนี้ เอางวงมันด้วย
จ้า
ฝั่งนี้ได้กี่คู่ทางแล้ว
พอแต่เก็บแล้วเบิงบอลนี่บ่เต็มหดขู่แม่วาง้
โอ
ให้เรื่องเอาแต่หมากโตที่เป็นสีอันใกล้สิสุกแต่บ่ให้เอาหมากสีแดงเอ็มเลยผู้ยังหลายอยู่สีแดงเอ็มน่ะเสียดายอยู่
สีแดงมันแตกเนาะ
จ้า
อ้าว ได้ยี่บ่สิบกิโลผู้ พอเอาตาช่างมาแล้วพูนต้นไม้ใหญ่ผู้
ไป
แป๊บเดียวนะครับ
มือได้เด้สิได้เก็บมะเขือใหญ่สีแดงนี่เนาะ
มะเขือใหญ่ประมาณอีกห้าหกวันพุ่นละ
ว้าว
ตอนนี้มองไปก็ยังไม่เป็นสีแดงเลยนะครับ กำลัง ใกล้สุก เพราะว่าช่วงนี้เราเก็บมะเขือสุกอย่างเดียว คุณละเป็นอาทิตย์คุณละจะได้เก็บนะ
จ้า
แมน มะเขือสุกเก็บบ่ยาก นานๆทีเก็บครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ก็สูบน้ำใส่อย่างเดียวนะครับเร่งให้มะเขือสุก
โอ้
มาถึงขั้นตอนการชั่งแล้วครับ
ปึ๊บ
จะได้กี่กิโลวันนี้ ช่วงนี้ก็กิโลกรัมละห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ย
จ้ะ
ราคาก็พอฟังอยู่นะครับ โอ้ยน่าจะเกินนะสิบกิโลนี่
เกินแล้วล่ะ
น่าจะเกือบ สิบเอ็ดกิโล พอชั่งเรียบร้อย ถังใหญ่สิบเอ็ด
ตัวนี้เด้อนะพ่อ
ตัวนั้นน่าจะเบากว่า
อ๋อ
สีช็อกโกแลตจะเบากว่าสีแดง
แซ่บอยู่บ่แม่
เสียบอย่างเดียวแม่นะ
แซ่บอย่างเดียวบ่มีบ่แซ่บมื้อน่ะขึ้นมาข้าวน้ำมะเขือจนเจ็บท้องกินแต่มะเขือเซอรี่บ่กินข้าว
อ้าวชั่งเลย
อืมเอางวง
เอางวงไปพร้อมเด้อพ่อ
ต้องเอารวงไปด้วยมันจะไม่แตก
ชมเดียว
รอบก่อนนะเราเอารวงออก
ชมเดียว
มะเขือก็เลยแตกนะครับ พ่อค้าก็เลยติมาดิ เจ็ดกิโลครึ่ง
ตัวนี้กูก็ย่างมันแตก
ตัวนั้นล่ะคนละสีเนาะ ตัวนั้นสีช็อก
จ้ะ
ยังไม่ได้ชั่งตัวนั้นนะ มามาชั่งเลย
เดี๋ยวไปเท
ตัวนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลจ้ะ
โอ้ประมาณได้ยี่สิบเจ็ดกิโลครึ่ง โอ้ ได้หลายอยู่เด้อนะครับ ที่เรียกว่าจะได้สักประมาณสิบห้ากิโลวันนี้เกิน เกินเป้าแล้วครับ
สุดยอดหลายเด้อ
พ่อค้าจะมารับตอนไหนวันนี้นะ
นะ
สายๆบอก
แม่นจ้า
น่าจะสายๆเนาะ รอบที่แล้วก็มารับเที่ยง เป็นไงยังแซ่บเหมือนเดิม
แซ่บคือเก่า
รสชาติแซ่บไม่เคยเปลี่ยน
รสชาติอยากเปรี้ยวหน่อยนึงแล้วสมือนี่นะสงสัยกินดุโพด
บอกเริ่มบ่แซ่บแล้วบอก
กินดุโพดจ้าตาดำกับแม่
อันนี้สีช็อกโกแลตนะครับ
แม่นจ้า
นี่ ตัวนี้ก็หวานหวานเปรี้ยวๆเนาะ แต่ว่าตัวนี้น่ะ จะเปรี้ยวกว่าตัวนั้นนิดนึง
แม่น